กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ก็ อยู่หน้าทุกคนเลยนอนนามื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดกินเมนู ปลาคอทุกคน ปลาคอไล่แห่มื้อค่ำนะทุกคนเลย แต่ว่าบ่ได้ ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งตอนหานะทุกคนนะ ไอ้ตัวนี้ก็มาได้หนูพุกไล่ครบหนูพุกใหญ่ทุกคนเลย อันนี้แต่ว่าตอนนี้เราสิเฮ็ดกิน แกงปลาก่อนทุกคนเลยแกงปลาคอ แกงปลาคอใส่ ใส่ดอกผักทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้กำลังนึ่งข้าวทุกคนเลย นึ่งข้าวสิก่อน อ่าทุกคนตอนนี้ก็โคปลาก่อนทุกคนเลย โคปลาเสาะกิดปลา แกงปลาก่อนทุกคน นี่ทุกคนปลาใหญ่อยู่นะทุกคนนะ ทุกคนสองตัวทุกคนนะ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดทุกคน ตัดต้นใหญ่ๆทุกคนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ช่วยเข้าก็ทุกคนเลยเข้าก็ซุกแล้วทุกคน ข้าวห่อกันหลายเติบทุกคนเลย โอ้ อืมติดมือ ติดกระเตียวแต่ละคนเลย ตำแจ่วก่อนทุกคนเลย ตำแจ่วใส่แกงก่อน แต่คนนะติดกับเบิดล่ะ ฮะทุกคนตอนนี้ก็แกงปลาก่อนทุกคนเลย ใส่น้ำสีลายๆนิดนึงทุกคนเลย ว่าสดนะทุกคนนะ นี่คือเจียวแล้วทุกคน ใส่เกลือใส่แป้งนัวเรียบร้อยทุกคน ให้มันหม้อพดก่อนนะทุกคนนะเอายังเอาปลาลงนะทุกคนนะ ก็หม้อกับพดนะทุกคนเลย เราก็เริ่มใส่ดอกผักนะทุกคนนะ นี่ทุกคนดอกผักโบ เอาใส่แกงปลามาเนี่ย ใส่เรียบร้อยทุกคนนะ อ่ะอันนี้ก็เฮาก็สิใส่ปลานะทุกคนนะ อืมตอนนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วทุกคน โอ้ เออชิมก่อนทุกคน <coughs> นะ สมัคร โอ้ แซ่บทุกคนเลยแซ่บแซ่บแซ่บอันนี้ก็สุกเรียบร้อยทุกคนละ
นอนเลย
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
นุ่ม เดี๋ยวกินนี่เลย
มันแม่แต่
ก็จะไม่จะคิดว่ากระจูดกอไม้กิน
บ่เลย
กระโตกบอกพูดแล้วมา
แม่นเดียว
ก็ไม่มันก็ดังป้อง
อ๋อตัวหนูเนาะหมาน
ป้อง
ขึ้นก็ป่ายหมา
โอ้ย
แม่นอยู่ค่ะ
อืม มันขึ้นไปครบเอาอยู่แต่เทิงบนรถได้ ยามกวากกวากขึ้นไปนั่นมันเชียงอ่าอ่า ตัวมันตกกอไม้บ่ แล้วจะลงมาเจ้า มันได้หนูลงมา
แดงนะ
ยายก็หมู
ลงมาน้อยน้องมู
หอยนี่ทิ่มนำเปิ้หอย
คงไม่ได้ว่า
แต่ไปทิ่มทั้งเย็บเอาไหม ทิ่มดังคนมีเย็บ ฮะ มามาทุกคนมาดิ เขาแรงเขาแรงเอ้า อันโบ่งเห็นการหนึ่ง ไปเถอะ
สองสี่จานเลย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวแรงข้าวแรง ข้าวแรงเกียงฮ้อน เลยมากินชมชื่อ
เพลงก็แซ่บเนาะ หวาน เนื้อกันมันเป็นดอกอีกเด้อ มันก่อน
ไม่
ชักเบี้ยมา
เอาก็ฮ้อนแรงฮ้อน
เดี๋ยวครับ
คือจะได้ฮ้อน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้พักผ่อนทุกคนนะนอนทุกคนเลย เอ้ย มันอยู่บ่นอนนะก็เนี่ยทุกคนเลย นอนไปนั่งมันนี้แหละ อืม อากาศก็สิเย็นๆทุกคนเลยลงไปโว้ย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าๆแล้วทุกคนเลย นี่ก็ดังไพ่ ดังไพ่นึ่งข้าวทุกคนเลย แต่ตอนนี้ ยามเบ็ดว่าได้ได้ปลา คอตัวหนึงทุกคนเลย คอปลายีนนะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆทุกคน โอ้ยมื้อนี้มีเมฆเป็นสีลายๆทุกคนเลย คงใจฟ้าลายเฮ็ดจัก หรือว่าฝนจะตกก็จักทุกคนนะคนนะ อืมตอนนี้อุ่นข้าวเย็นก่อนทุกคนเลย แต่ว่าเมื่อคืนนี้เราไม่ได้มาเข้าเลยเพราะอุ่นข้าวเย็นกิน เพราะว่าข้าวเย็นนั้นยังหลายอยู่ทุกคนเลย อ่ะทุกคนอันนี้ก็จะจี้หนู อ่ะคนอันนี้ก็ซอยข้าวคนกูเลย ผักโคมันนี่ เมนูผักโคทุกคน คนมันนี่ก็ขั้นตอนปรุงนะทุกคนนะ นี่ก็ใส่ นี่ทุกคน นี่ทุกคนปะไว้ได้คือผักหอมนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนใกล้สิสุกแล้วทุกคน อ่ะทุกคนเดี๋ยวโคสุกแล้วเราก็สิใส่น้ำนะทุกคนมาเลยนะ เออใส่น้ำมันพด แล้วก็ สุกแล้วก็มากินเลยนะทุกคน อืมทุกคนชิมมันก่อนทุกคนได้สุกแล้ว
เอาไปง่ายๆโลดเธอครับคือบอกว่าง่าย เบ็ดน้อยลูกเบ็ดน้อยลูก
อ่า
เออ
โอ้แซ่บๆทุกคนเลย
ลูก ความยาวอันนี้มันเนี่ยชอบปลาย
เอ้ยทุกคนชุกเรียบร้อยทุกคนเลย
น้อยนุ่ม
อืมนี่มาตักทุกคนเลย โอ้
ยาวเลย
นี่ทุกคน เนี่ยอยู่ของอยู่ของกินนะวันนี้นะทุกคนเลย โอ้ โคหนูพุกทุกคนเลย
ได้
แซ่บ
ได้แน่นอน มันจะเบาเลย
นี่ทุกคนมามามาทุกคนมา อืมเอาไปกินเอาไปกินบัดเนี่ย
ได้ปกติให้ได้
เออกระตูกระแม่นั่นเนาะ
นี่กานึง
เนาะ
สิบโลน้ำหนักมันได้
มาทุกคน อันนี้แกงปลาแต่เมื่อคืนนี่นี่
ได้ซ้ำได้แล้ว
ฮะมามาทุกคน กูหนูกูหนู
หอมสบายเนาะ เสียรสชาติ ไม่แซ่บแล้ว
ไม่ฟุกหา
เริ่มหนาวใหม่แล้ว
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็ จะได้ไปหาที่ต่อนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะทุกคน ขอขอบคุณขอบเจอขอขอบพระคุณพี่น้องที่มาเบิ่งรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจะเรียกวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย